สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะในหัวข้อที่ว่าเขามีหัวใจให้คุณบ้างไหมนะคะเป็นพลังงานอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะหมายถึงว่าคุณอาจจะมีพลังงานดึงดูดนะคะทำให้มาเห็นคลิปนี้แล้วสามารถดูได้ทุกเพศนะคะแค่คุณมีความรักคุณก็ดูคลิปนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่า เขามีหัวใจให้คุณบ้างไหมนะคะ เขามีหัวใจให้คุณบ้างไหม <coughs> นุ่นจะอ่านไพ่ในมือทั้งหมดนี้นะคะ อ่านทุกใบเลยนะ เพื่อที่จะให้ละเอียดที่สุดนะคะ ถ้านุ่นอ่านไพ่ช้านะคะรบกวนเร่งความเร็วได้เลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณคือความสุขของเขาหรือเขาคือความสุขของคุณมันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์สำหรับรักออนไลน์นะคะ รักต่างชาติ เขาเองเนี่ยก็สนใจในตัวคุณมองดูคุณไว้เป็นตัวเลือกถ้าเขามีตัวเลือกเนี่ยคุณก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะคุณยังอยู่อันดับต้นๆนะคะ แต่เขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้แสดงออกมากหรือยังให้คุณอยู่ในรูปแบบของความเป็นเพื่อนนะคะ หรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนกันอยู่นะคะ เขาเองเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้คุณไปมากกว่านี้เหมือนมีระยะห่างเหมือนไม่กล้าเปิดใจให้คุณเต็มที่นะคะมีการสงวนท่าทีไว้แล้วความสัมพันธ์เนี่ยคุณรู้สึกว่ามันดำเนินไปได้ช้ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่ เพราะเขาเองเนี่ยมีฟอร์มมีอีโก้เป็นของตัวเองนะคะไม่ได้ยอมเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะจะพูดจะเอื้อนจะเอ่ยความรู้สึกเนี่ยเหมือนกลัวดอกพิกุลจะร่วงออกมาหรือกลัวศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะคะเป็นคนที่อีโก้เยอะมากแล้วก็เป็นคนที่ ลังเลใจนะคะ ทุกเรื่องเนี่ยเขาตัดสินใจได้เด็ดขาดยกเว้นเรื่องความรักนะคะจะเป็นคนคิดเยอะนะ แล้วแต่เขาเองเนี่ยก็มีคุณอยู่ในใจนะคะคุณน่ะอาจจะดีลกับคนต่างชาติได้ด้วยคนที่อยู่ไกลจากคุณนะเขามีคุณอยู่ในความรู้สึกตลอดนะคะ แล้วเขาอะ รู้สึกว่าเนี่ย ที่เขายังไม่ตัดสินใจหรือว่ายังไม่แสดงออกให้คุณเห็นเนี่ยอาจจะเพราะว่าเขายุ่งกับงานด้วยก็ได้นะคะเขามีความฝันนะคะแล้วก็อยากจะทำความฝันของเขาให้ประสบความสำเร็จนะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณด้วยเช่นกันนะคะหรือเขายังมีโอกาสเลือกเขาคิดว่าเขายังมีโอกาสเลือกนะคะแล้วคุณเนี่ยก็ยังเป็นหนึ่งในนั้น แล้วเขาก็มองถึงเรื่องราวความรักเก่าๆนะคะของคนเก่าๆที่เคยทำให้เขาเสียใจด้วยนะคะเหมือนกับเขาเองเนี่ยก็ยังกังวลใจนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักเก่าๆที่มันยังคอยหลอกหลอนเขานะคะเขายังลืมรักเก่าไม่ได้นะคะคนคนนี้ แล้วก็เขายังมีเรื่องบางอย่างหรือเหลืออีกหลายๆเรื่องเนี่ยที่ยังปิดบังคุณอยู่นะ แต่เขาก็แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะเป็นการความรักที่รอคอยนะคะไม่ใช่แต่คุณรอคอยเขาเองก็รอคอยเช่นกันนะคะ คุณเองอ่ะเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาแล้วก็มีความที่เป็นคนดุอะค่ะ คุณอาจจะเป็นผู้หญิงสายลุยหรือผู้ชายสายลุยคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนเก่งแต่ในขณะเดียวกันอ่ะคุณก็อาจจะเป็นคนที่ติดนิสัยควบคุมหรือเขากลัวว่าคุณจะมาควบคุมเขาได้นะคะ แต่เขาก็มองความรักความสัมพันธ์นี้ไปอย่างมีเหตุผลอย่างความยุติธรรมสิ่งที่คุณให้เขาเนี่ย เขาแน่นอนว่าวันข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องให้คุณกลับมาในรูปแบบที่เท่าเทียมกันนะคะหรือตอนนี้มันติดปัญหาเรื่องราวรักสามเศร้าก็ได้นะคะ อาจจะเกิดจากฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาแต่มันมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเขาเพราะว่าเขาอาจจะลืมคนรักเก่ายังไม่ได้นะคะเหมือนใจเขามันยังไม่ได้เคลียร์ค่ะเนี่ยค่ะ ใจเขายังมีความลังเลเกี่ยวกับคนเก่าๆยังไม่ได้ลืมคนเก่าๆไปซะสนิทนะคะก็เลยยังแบบมีความแบบ แต่ตัวคุณเนี่ยเขาเองก็หลงไหลนะ คุณอาจจะมีลักษณะรูปร่างภายนอกที่หน้าตาดีหรือว่ามีเสน่ห์สำหรับเขาดูคุณดูเซ็กซี่เนาะบางครั้งดูเย้ายวนเนาะสำหรับเขามากๆค่ะ บางทีเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากดึงคุณมากอดหรือว่าคิดในเรื่องของ18บวกกับคุณนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเหมือนการเจอคุณเนี่ยมันเป็นโชคชะตาอย่างหนึ่งที่ทำให้มาเจอกัน แต่อย่างที่บอกว่าเขายังไม่กล้าเปิดใจ แล้วก็ ถ้าคุณวิ่งไล่ตามเขาเนี่ยบอกเลยนะว่าเขาวิ่งหนีเขาไม่ชอบให้ใครวิ่งไล่ตามนะคะเหมือนเขากลัวค่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าบ่อยครั้งที่เขาเผลอทำให้คุณเสียใจหรือเผลอปล่อยความรักนี้อะค่ะความสัมพันธ์นี้ให้มันหลุดลอยล่องลอยนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาเองเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แบบผูกมัดหรือให้ใครมาควบคุมเขาอะค่ะ ก็เลยสังเกตว่าทุกครั้งที่คุณวิ่งไล่ตามเขามักจะวิ่งหนีหรือว่าจะเฉยชาใส่นะคะ เพราะว่า บางเหตุผลเนี่ยมันก็อยู่ที่ว่าเขายังมีเรื่องราวของคนรักเก่าเขายังรู้สึกว่าถ้าเขาผูกมัดตอนนี้แล้วถ้าคนรักเก่ากลับมาเนี่ย มันจะมีปัญหานะคะเขาค่อนข้างเป็นคนดื้อค่ะมีความรู้สึกที่มั่นใจในตัวเองหรือแบบ ไม่ยอมใครง่ายๆอ่ะ <coughs> แต่เขาก็เครียดนะบางทีอ่ะกับความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่นะตอนนี้เขาเครียดบางครั้งก็นอนไม่หลับเลยนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากชัดเจนอยากแสดงออกให้มันชัดเจนกว่านี้ ทั้งเรื่องของความรักที่มีให้คุณเนี่ยเขาอะมั่นใจนะว่าเขาก็มีใจให้คุณ แต่ว่า เขาไม่มั่นใจว่ามันจะมากที่สุดหรือเปล่าอะนะคะ แล้วก็เขาเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณด้วย แต่ว่าเหตุการณ์ณตอนนี้มันมีการพังอะไรเกิดขึ้นอย่างกระทันหันน่ะ พอเกิดเหตุการณ์พังเกิดขึ้นหรือว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันฉับพลันทำให้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสียสิ่งที่มีค่าหรือเขาก็เลยมองเห็นถึงความดีสิ่งดีๆนะคะที่คุณเคยให้เขา หรือเขาอาจจะเพิ่งเข้าใจตัวเองก็ได้ว่าเนี่ยคือชอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเขาจะมีครอบครัวเนี่ยก็อาจจะเป็นคุณนะ ที่สามารถเป็นครอบครัวให้เขาได้อะมันต้องเป็นคุณคนเดียวอะค่ะเขาอาจจะเพิ่งคิดได้นะ เขาคิดได้ในวันที่คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคงกับตัวเองเย็นชาตอนนี้คุณกลายเป็นคนเย็นชาภายใต้การเย็นชาเนี่ยคุณยิ้มให้ทุกคนคุณแบบ ยังเป็นคุณที่แบบดูสวยดูแพงดูหล่อดูมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ แต่คุณเองก็ไม่ได้ใจร้ายกับเขานะคุณเองก็ให้คำปรึกษาเขาในรูปแบบเพื่อนหรือยังเป็นเพื่อนกับเขาอยู่นะคะแต่คุณถอยห่างจากความสัมพันธ์นี้มาเยอะพอสมควรคือไม่ได้เป็นคุณคนเดิมละความรักความสัมพันธ์นี้มันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เพราะว่าคุณเองเนี่ยเหนื่อยกับการที่จะวิ่งไล่ตามแล้วมันก็เลยกลายเป็นความหยุดมองนะคะ หยุดมอง ในเมื่อคุณรู้สึกว่าทำยังไงก็ไม่สามารถเอาชนะคนรักเก่าคนนี้ได้สักทีอ่ะคนรักเก่าของเขานะคะคุณก็เลยรู้สึกว่านั้นฉันหยุดดีกว่าแต่พอคุณหยุดเนี่ยเขาก็อยากพูดคุยกับคุณขึ้นมานะคะแล้วก็รู้สึกหึงหวงเวลาคุณคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่นางฟ้านะคะบอกเรื่องราวเพิ่มเติมเนาะ เขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณหรือว่าอยากจะแสดงออกในรูปแบบคนรักมากขึ้นอยากจะพาคุณไปท่องเที่ยวนะคะไปฮันนีมูนแบบคนรักนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่า มันจะช้าไปไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเขามัวแต่ save ความรู้สึกตัวเองอะค่ะจนลืม save ความรู้สึกของคุณหรือตอนนี้คุณเองก็ save ความรู้สึกของคุณได้ในระดับหนึ่งแล้วเขาเพิ่งหาคำตอบของความรักเจอว่าคุณอะคือส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาถ้าจะมีคู่หรือจะมีแฟนเนี่ย ก็อยากให้เป็นคุณนะคะ แล้วเขาก็มีศรัทธาในความรักเกิดขึ้นอีกครั้งเพราะคุณด้วย เนี่ยถ้ากลับมาคืนดีกันครั้งนี้หรือถ้าเขาแสดงออกหลังจากนี้คือเขาพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณเลยนะเหมือนกับเขาคิดได้แล้วอะค่ะ หรือว่าคุณเคยอธิษฐานร้องขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณเคยคาดหวังหรือมีความเชื่อตลอดว่ารักครั้งนี้จะสมหวังซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะสมหวังนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับเขาเริ่มคิดได้แล้วอะค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณคืออะไรนะคะ ฉันมีเหตุผล เพื่อนที่ดีที่สุด เชื่อใจฉันนะ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆขอบคุณที่อยู่ข้างกันเสมอ คิดถึงเสมอ และ คุณคือคนในฝัน ก่อนหน้านี้เขาอะที่เย็นชาใส่คุณหรือเคยปฏิเสธคุณหรือทำเหมือนไม่สนใจกับคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีเหตุผลของเขานะคะแล้วเหตุผลของเขาก็คือคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเขาเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปอะค่ะถ้ามันจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์แต่พอนานเข้าเนี่ยเขาก็เริ่มจะเข้าใจว่าเฮ้ยมันสามารถคบกันไปมากกว่าเพื่อนได้นี่เพราะฉะนั้นเขาก็อยากให้คุณเชื่อใจเขานะคะ แล้วก็เป็นคุณเองเนี่ยแหละที่พังทลายความเจ็บปวดหรือว่าพังทลายกำแพงในใจเขาเพราะเขารู้สึกว่าคุณอยู่เคียงข้างเขาเสมอไม่ว่าจะทุกข์จะร้อนจะสุขจะทุกข์ยังไงก็ยังมีคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็คิดถึงคุณเสมอนะเพราะการคิดถึงคุณเสมอเนี่ยแหละมันทำให้เขาค้นพบความจริงค้นพบหัวใจของตัวเองนะคะว่าคุณคือคนในฝันคือคนที่เขาตามหาตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าอะไรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ หนังสือเคยเขียนหนังสือให้กันไหมหรือว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับหนังสือนะคะตัวเลขอาจจะมีตัวเลขที่เกี่ยวข้องกันนะคะ รูปถ่ายเคยถ่ายรูปด้วยกันไหมคะ ดวงดาว ชอบดูดาวเหมือนกันหรือเปล่า รอยยิ้ม มีรอยยิ้มที่เกี่ยวข้องสื่อสารกันบ้านนะคะวาดฝันที่จะมีบ้านหรือเคยวางแผนเรื่องบ้านด้วยกันนะคะ หรือเป็นเพื่อนบ้านกันเนาะก็สรุปว่านะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขามีหัวใจให้คุณบ้างไหม เขามีหัวใจให้คุณแล้วนะ อาจจะเป็นตาทึ่มยายทึ่มที่รู้ตัวช้า เป็นนายเย็นชา ยายเย็นชาอะไรก็แล้วแต่ แต่ตอนนี้เขารู้สึกตัวแล้วนะ แล้วหลังจากที่เขารู้สึกตัวเนี่ยเขาจะพัฒนาระดับเลเวลความหวานมากขึ้นนะ บางคนเนี่ยอาจจะขอคุณเป็นแฟน บางคนจะจีบคุณ บางคนอาจจะขอคุณแต่งงานด้วยซ้ำนะคะ เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ เพราะเขาหาคำตอบให้หัวใจตัวเองได้แล้วนะ ยังไงนุ่นก็ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนะคะ สมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะ ฝากกดไลค์ ฝากแชร์ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำ time stamp ให้ด้วยนะคะ แล้วก็นุ่นฝากนะคะ เจลมะขามป้อมนะคะ ครีมเร่งขาว เซรั่มเร่งขาวที่ทำให้คุณผิวขาวขึ้นนะคะ ขนาด 30 ml ราคาแค่ 69 บาทนะคะ แล้วก็ฝากรูปดวงนะคะ ที่ต้องการจะมาดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิป ไม่ว่าจะเป็น 1คำถาม 29 บาทนะคะ หรือ 7คำถาม 100 นะคะ หรือว่าจะเป็นโปรนะคะราย 3 เดือนนะคะ 399 บาทถามโดยไม่จำกัดคำถามนะ เดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดไปใต้คลิป วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย